สวัสดีครับผมขอถามเรื่องศีล บางข้อกับการภาวนาหน่อยครับเคยได้ยินได้ฟังพระสูตรหนึ่งหนึ่ง พระสูตรหนึ่งผ่านผ่านที่ว่านักดนตรีถามพระพุทธเจ้าว่างานที่เขาจะทำจะทำให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นไหนแล้วพระพุทธเจ้า ตรัสตอบเป็นทำนองว่างานที่ทำให้คนหลงจากที่หลงอยู่แล้ว ก็หลงหลงมากขึ้นอะไรทำนองนี้อันนี้เป็นเอ่อคือ เป็นเป็นนักแสดงนะไม่ใช่นักร้องนะคือถ้าเทียบกับสมัยนี้ก็ประมาณว่าเป็นตลกคาเฟ่อะไรแบบนั้นเพราะว่าเขาจะ มีมีระบุในพระคัมภีร์ว่าคนนี้ในคนนี้เนี่ยนะมันประมาณว่าจะทำให้คนหัวเราะเป็นอาชีพนะเขาก็คิดว่าการทำให้คนหัวเราะได้บ่อยๆเนี่ยนะ มี มีมีเป็นเป็นถือว่าเป็นบุญแล้วก็จะได้ไปเกิดในสวรรค์อะไรแบบนี้นะเป็นสวรรค์ชั้นหนึ่งของคนที่ของนักให้ความบันเทิงนะพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่าจริงจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่เต็มใจไม่เต็มพระทัยตอบนะท่านท่านตรัสเลี่ยงว่าเอออย่าถามเลยอย่าถามเราเลย นะแล้วนายนักแสดงคนเนี้ยก็ ข้องใจนะไม่ไม่ยอม ไม่ยอมลดละแหละถามถึงสามครั้งนะพระพุทธเจ้าตรัสปฏิเสธถึงสามครั้งท่านไม่ได้มาพูดง่ายๆนะว่าใครทำอะไรแล้วจะได้ได้ผลอย่างไรมีอาชีพแบบไหนแล้วจะได้ไปสวรรค์หรือไปนรกท่านไม่ได้พูดง่ายๆนะท่านท่านต้องให้คนเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยมา ทูลถาม ถึงสามรอบนะสามสามครั้งในเวลาเดียวกันในครั้งเดียวกันนั่นแหละนะพระพระองค์ถึงได้ ยอมที่จะตรัสตอบนะครับแล้วท่านก็ตรัสตอบว่าก็ เอาเฉพาะตรงที่ว่าถ้าทำกรรมนี้นะกรรมแบบที่ว่าจะเอาเรื่องไม่จริงมาพูดแล้วก็ เอ่อเรื่องการทำให้คนเขายั่วยุให้คนเขาเกิดราคะโทสะโมหะมากๆเนี่ยมันไม่ใช่ไปสวรรค์นะคนเขามีกิเลสกันอยู่แล้วมีราคะกัน พร้อมที่จะมีราคะแบบผิดๆกันอยู่แล้วพร้อมที่จะมีโทสะแบบผิดๆกันอยู่แล้วพร้อมที่จะมีโมหะแบบผิดๆกันอยู่แล้วถ้าหากว่าเราไปไปกระตุ้นให้เขามีราคะแก่กล้ามากพอที่จะ ทำผิดศีลผิดธรรมได้นะหรือว่ามีโทสะมากพออย่าง ประเภทที่ว่ายั่วยุให้ฆ่าแกงกันหรือว่าล้างแค้นแทน ล้างแค้นเป็นการทดแทนบุญคุณอะไรแบบนั้นเนี่ยนะ อย่างนั้นมันไม่ได้ไปสวรรค์อย่างที่เขาเข้าใจหรอกนะมันมันจะเป็นเหตุให้ไปนรกชั้นหนึ่งเป็นนรกสถานเบานะของคนที่ ล่อลวงให้ผู้อื่นนงหรือว่าชี้นำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดราคะผิดๆแล้วก็โทสะผิดๆโมหะผิดๆขั้นแก่กล้าพอที่จะ ละเมิดศีลละเมิดธรรมได้นะตรงนี้ก็ คำถามของคุณชัยยาก็คือว่าผมทำอาชีพเสริมนะเขียนนิยายแนวแฟนตาซีสยองขวัญนะครับเพื่อความบันเทิงเป็นหลักอย่างนี้ถือว่าเข้าข่ายที่จะทำให้คนหลงไหมเป็นการทำให้ศีลด่างพร้อยหรือเปล่ามีวิบากอย่างไร ก็ต้องดูรายละเอียดว่าแต่ละเรื่องเนี่ยนะยั่วให้คนยั่วยุให้คนมีความหลงผิดขนาดไหนหลงผิดขนาดที่จะ มัวเมาอยู่ใน ความความความมีราคะแก่กล้าโทสะแก่กล้าเข้าขั้น ละเมิดศีลห้าได้ไหมนะครับแล้วก็เข้าขั้นที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยชีวิตของชีวิตของเขาเนี่ยเกิดความเสื่อมทรามลงหรือเปล่า ผม รู้ดีเลยคืออย่าง ตอนเด็กๆเนี่ยจะอ่านนิยายเป็นเป็นเด็กที่ขยันอ่านนิยายมากแล้วก็จะ รู้แหละว่านิยายมีหลายประเภทนะคือต่อให้เป็นนิยายประโลมโลกแต่มีแต่แฝงข้อคิดไว้มากๆกระตุ้นให้เกิดความ รับรู้เข้ามาในชีวิตหรือว่ามองเห็นชีวิตในมุมมองที่อยากจะต่อสู้อยากจะเข้มแข็งอยากจะทำดีๆอะไรให้สังคมนะนิยายประเภทนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นของหลอกในหน้ากระดาษแต่ก็จะก่อให้เกิดของจริงในชีวิตของคนคนหนึ่งหรือหลายๆคนได้นี่ถือว่าคนเขียน ได้ ประกอบบุญไปแล้วนะโดยที่บางทีอาจจะไม่ได้คิดว่าอยากจะทำบุญแหละแต่ว่าอยากจะเขียนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคนอ่านนะก็รสชาติของนิยายหรือว่ารายละเอียดในนิยายเนี่ยมีส่วนเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันให้คนอื่นสามารถที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้นได้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะเป็นบุญนะครับไม่ใช่เป็นบาปถึงแม้ว่าจะเจืออยู่ด้วยมลทินคือไป มีฉาก love scene บ้างไปมีฉากฆ่าฟันบ้างไปกระตุ้นให้เขาเกิด โลภะโทสะโมหะแบบผิดๆบ้างแต่สามารถที่จะตะล่อม ตลบหลังกลับให้เขาเกิดความเห็นโทษเห็นภัยของการมีราคะโทสะโมหะแบบผิดๆได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเชื่อมโยงเป็นการลิงก์นะเอานิยายหรือเรื่องแต่งนั้นน่ะให้เข้ากับชีวิตจริงๆของคนคนหนึ่งที่ยังมีกิเลสอยู่แล้วทำให้เขานะหลงติดเพื่อที่จะได้ตื่นในภายหลังว่าเออไอ้ที่หลงผิดไปมันไม่ดี ถ้าผลสุดท้ายคุณสามารถทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องได้ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิได้แทนที่จะมีมิจฉาทิฏฐิไปในแบบที่ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวอะไรแบบนั้นเนี่ยนะ ก็ให้สบายใจได้เลยเย็นใจได้เลยว่านะคุณคุณทำราคะโทสะโมหะของคนคนหนึ่งให้เบาบางลงถือว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องของการทำบุญ จะเป็นแนวแฟนตาซีหรืออะไรก็แล้วแต่ขออย่างเดียวนะขอให้คนเนี่ยได้ข้อสรุปเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นพอ